กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรู
เราต้องเอ่อหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่มันต้อง ไปทำความใจทำความเข้าใจกับด้อมส้ม ไปทำความเข้าใจกับคนที่เห็นต่างทำอย่างไรให้เขาเชื่อเรา นะ เอาคนที่เขาไม่ชอบเราที่เกลียดเราหรือยังลังเลอยู่หรือคนกลางๆเนี่ยทำอย่างไรให้เขาเลือกให้เขาเลือกพรรคเพื่อไทยสิ่งที่ควรทำ ก่อนเลยนะครับอุ๊งอิ๊งนะครับคือต้องไม่โกหกไม่ตอแหล ต้องพูดความจริง อะไรที่พูดไว้ต้องรักษาคำพูดอย่าทำเพื่อประโยชน์ของครอบครัวตัวเอง นะครับ อย่าทำเพื่อประโยชน์ของครอบครัวตัวเองวันๆอย่าคิดแต่เฉพาะเรื่องประโยชน์ของครอบครัวตัวเอง นะครับแล้วก็อย่าแสดงออกความเป็นเจ้าเป็นนายใครอยากจะได้เป็นนายกก็ต้องก้มหัวลงเอามือมาจุมพิษที่มือของของอ่าอย่างเศรษฐาเนี่ยมันเสียหมา ชอบโชว์เห็นว่าข้านี่ใหญ่ทุกคนก็คือลูกจ้างขี้ข้าข้าทั้งนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปยังพรรคเพื่อไทยนะเป็นผู้เอาผู้นำเด็ก คนรุ่นใหม่มาไม่มีประโยชน์นะครับ ทำยังไงนะนะอย่าให้คนเขามองว่าเราเป็นคนตอแหลหรือเป็นคนโกหกเป็นคนตบัดสัตว์อันนี้สำคัญเลยแต่ถ้าเคยเป็นคนโกหกตอแหล ไม่มีใครเชื่อหรอก ผมบอกให้เลยไม่ว่าคุณจะอายุน้อยสวยงามจบนอกพูดเก่งอะไรไม่มีใครเชื่อ นะคุณจะต้องทำความเข้าใจกับคนที่เขาไม่ชอบคุณเห็นต่างจากคุณหรือคนกลางๆนะครับ นะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบเกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมือง นะครับและผมไม่เห็นด้วยที่นายกเศรษฐาเนี่ยก้มลงจูบมือของตัวเองที่จับมือของคุณอุ๊งอิ๊งลักษณะจุมพิษมันเหมือนยอมสิโรราบ ในเมื่อผู้นำประเทศเราเนี่ยต้องยอมให้กับลูกสาวของทักษิณ นะมันดูน่าอเนจอนาถ นะมันอนาถสงสารประเทศไทย นะครับแล้วอีกนานนี่ก็ไม่นานแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปก็ต้องเอาลูกเข้ามาเศรษฐาก็แค่นอมินี นะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ประเด็นต่อไปไอ้เรื่องแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทผมอยากให้ลืมผมดูแล้วตอนนี้เท่าที่ผมติดตามข่าวสารและคุยกับคนที่เกี่ยวข้องต่างๆดูแล้วไม่มีเงิน มันจะเอาห้าแสนล้านที่ไหนเอามาให้มาแจกประชาชน เพราะทุกวันในประเทศเราเป็นประเทศยากจนหนี้สินเยอะแยะ ลุงตู่แกแกสร้างหนี้สร้างสินไว้เยอะ เพราะว่าช่วงนั้นมันมีวิกฤต นะโควิดลุงตู่แกต้องกู้เงินมาเยอะ เจ็ดล้านล้านหรือไงประมาณนี้ทั้งต้นทั้งดอกเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นงบประมาณในแต่ละปีก็คือเอาไว้จ่ายเงินเดือนข้าราชการ และไม่มีเงินลงทุนแล้วนอกนั้นก็เป็นงบฉุกเฉินเนี่ยพี่น้องลองคิดดูเหมือนเราทำธุรกิจเนี่ย นะรายได้รายจ่ายพอๆกันอยู่ไปวันๆน่ะ นะไม่มีกำไร นะเราทำธุรกิจเนี่ยเปรียบเปรียบประเทศไทยเหมือนเราเป็นเป็นเป็นร้านอาหารร้านร้านอาหารแล้วกันขายของเนี่ยหักค่าแรงค่าอะไรแล้วก็ ไม่มีเงินเหลือ มีเงินเหลือก็ต้องไปใช้หนี้ครับ นะพอถึงสิ้นปีก็จะไปกู้เงินมาแจกโบนัสลูกจ้างมันเป็นไปได้ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้คือตอนนี้ประเทศเราเนี่ยมันย่ำแย่หนักแล้ว สงครามอของอิสราเอลเนี่ยมันเรื่องใหญ่มันขยายไปเรื่อยๆ คนก็ไม่มาเที่ยว นักท่องเที่ยวจีนก็กลัวเดินเดินแล้วโดนยิงกระบาลตายเหมือนที่สยามพารากอนมันทุกอย่างมันแย่หมด เศรษฐกิจทั่วโลกมันหนักหุ้นไทยตกต่ำสุดสามสิบจุดที่ไงที่ผมดูข่าวหนักปัญหาทั้งดอกเบี้ยอเมริกาเอ่อสงครามแย่หมด นะครับแย่หมด นะ ประเทศชาติก็ต้องเนี่ยเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยแบงก์ชาติหรือ ที ดี ไอ ปรับ จี ดี พี ลดลงตั้งเยอะ จี ดี พี ลดไปตั้งเยอะเพราะอะไรมันคำว่า จี ดี พี คืออัตรารายได้ที่เราจะหาในแต่ละปีความก้าวหน้าอะไรต่าง แย่แย่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแย่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องประหยัด ต้องประหยัดครับไม่ใช่ว่าประเทศยากจน นะแต่ไปกู้เงินมาแจกประชาชนมันบ้าหรือเปล่า นะถ้าคุณทำอย่างนั้นก็เดี๋ยวก็สุภาครับ สุภาครับ ประธานกรรมการอะไรต่างๆประธานอนุกรรมาธิการของปปช ที่เคยจับยิ่งลักษณ์ติดคุกมาแล้วหนีคดีไปแล้วจำนำข้าวเขาเตรียมนะครับ สามสิบเอ็ดอรหันต์ยังไงเตรียมนะครับถ้ารัฐบาลเศรษฐา ยังดื้อดึงแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ติดคุกอ่ะ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปกู้เงินไปเอาเงินงบประมาณมาทำนู่นทำนี่แล้วก็จะมีการทุจริตไอ้เงินดิจิตอลของอะไรของคุณ ก็เตรียมตัวติดคุกอ่ะถ้าทำอ่ะ แล้วพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผมดูแล้วเขาก็ไม่เอาหรอกครับ นะสี่แสนห้าแสนล้านภูมิใจไทยเขาบอกแล้วไปทำประปาสะอาดทั่วประเทศไม่ดีกว่าหรือ ไปสร้างรถไฟฟ้าไม่ดีกว่าหรือ ไปสร้างสนามบินไม่ดีกว่าหรือมันยังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมาเที่ยวพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว สร้างโรงพยาบาลดีกว่าไหมไม่ใช่ไปแจกคนละหมื่นได้เสร็จก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อกับแก้ม เล่นการพนันใช้หนี้จบมันไม่ได้ประโยชน์ประเทศไม่ได้อะไรอ่ะประทับรับฟ้องอันนี้ก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายที่ก็มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นการทวงหนี้ก็ต้องระมัดระวัง ต้องทวงหนี้ด้วยความสุภาพ ไม่ข่มขู่ไม่ดูหมิ่นไม่คุกคามไม่หลอกลวง นะครับการคิดดอกเบี้ยก็ไม่คิดในอัตราที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ถ้าคิดดอกเบี้ยก็ติดคุกสองปีถ้าคิดดอกเบี้ยผิดกฎหมายถ้าข่มขู่ก็ห้าปีรวมแล้วติดคุกทั้งหมดเจ็ดปีจุกรูจุกรู นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ว่า จะประกอบอาชีพ นะเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบ หรือจะทำอะไรต่างๆก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ถ้าไม่อยู่ภายใต้กฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไป นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้ นะปล่อยเงินกู้ลูกหนี้ไม่จ่ายก็ไปฟ้องเอา มันมีขั้นมีตอนของมันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปใช้กำลังไม่ต้องจำเป็นต้องใช้คำหยาบไม่จำเป็นต้องข่มขู่ นะครับนะถ้าเขาไปข่มขู่แล้วก็จำคุกห้าปีปรับห้าแสนเยอะนะ ถ้าไปโพสต์เฟซบุ๊กก็หมิ่นประมาทอีกจำคุกอีกสองปีเป็นเจ็ดปีคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ก็ติดคุกอีกสองปี ก็รวมๆแล้วก็เท่าไหร่นะ นะครับห้าบวกสองบวกสอง เก้าปีนะครับ นะในทุนเงินกู้นอกระบบนะอย่างน้อยๆเก้าปีนะยังไม่รวมถึง ทำธุรกิจปล่อยเงินกู้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยอีก เป็นไงหนักไหม เพราะฉะนั้นก็ ไปทำอาชีพอื่นดีที่สุด ถ้าอยากจะประกอบธุรกิจทวงหนี้ก็ต้องไปขออนุญาตนะครับให้มันถูกต้อง นะก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกันส่วนลูกหนี้ เป็นหนี้ก็ต้องใช้เขา นะครับไปกู้เงินเข้ามาก็ต้องใช้คืน นะครับมีหน้าเป็นเป็นหน้าที่ของเราตามกฎหมายตามศีลธรรมเพราะว่าเราไปเอาตังค์เข้ามาก็ต้องใช้หนี้เข้าไป อันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายที่พื้นๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนก็จะได้ประโยชน์จากการติดตามรายการ ของทนายเดชานะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถ นะครับมีน้องๆช่วยขับรถนำทางการจราจรติดขัดมาก นะครับนะถ้าตื่นสายๆเนี่ยเนี่ยออกแค่แค่เจ็ดโมงนี่ก็ตายรถติดแล้วครับ นะถนนบนกรุงเทพเนี่ย นะถนนกรุงเทพนี่ก็เหมือนกับอะไรที่อะไรเอ่อคาร์พาร์คหรือสถานที่จอดรถ เนี่ยเรานั่งอยู่เฉยๆก็ให้ความรู้กับประชาชนนะครับต้องตื่นแต่เช้าไปศาลเนี่ยที่จอดรถก็ไม่ค่อยมี นะที่จอดรถน้อยศาลอาญาก็ที่จอดรถน้อยแต่ช่วงหลังยังดีที่ว่ามีเขาเรียกอะไรอาคารจอดรถ นะครับก็มีอาคารจอดรถก็ทำให้มีที่จอดรถมากขึ้นบางทีก็เต็มก็ต้องมาจอดริมถนน พอขึ้นศาลเสร็จลงมาปรากฏว่ากระจกหายไปข้างแล้ว นะครับไม่มีใครลักทรัพย์นะครับรถเอาไปแดกแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าไปศาลต้องไปแต่เช้า นะการตื่นเช้า นะถ้าเกิดพบว่ามีข้อบกพร่องในสำนวนคดีก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมฟ้องแก้ไขเอกสารยื่นบัญชีพยานนะมันจะทำให้คดีมีความรัดกุมมากขึ้น การเป็นทนายที่ดีก็ต้องเป็นคนที่อ่านสำนวนนะไม่ใช่มาศาลนี่เมาค้างมาเลยมาถึงว่าความมาเลยหยิบสำนวนผิดเอกสารผิด นะบางคนนี่เมาจนไปผิดศาลก็มีเพราะฉะนั้นก็การเป็นทนายความที่ดีก็ต้องนะตรวจดูเอกสารหลักฐานซักซ้อมลูกความนัดหมาย ลูกความบางคนไม่เคยศาลบอกศาลอาญาไปไหนครับ นู่นเนี่ยไป อาญากรุงเทพใต้อาญามินบุรีเนี่ยคนละที่นะ นะศาลอาญาในกรุงเทพก็มีศาลอาญารัชดา อ่าอาญากรุงเทพใต้อาญาพระโขนงอาญาธนบุรีอาญาตลิ่งชันอาญามินบุรี โอ้เยอะแยะมากในกรุงเทพนี่ศาลเยอะเพราะคดีความเยอะ นะคดีความทั้งหมดนี่ก็ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ทนายความที่ทำมาหากินก็ควรจะอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าคดีเยอะ นะ กรุงเทพก็เปรียบเหมือนมหาสมุทรแต่มันเหมาะสำหรับพวกปลาวาฬและปลาฉลามปลาตัวเล็กตัวน้อยก็ทำมาหากินยาก ก็ต้องกลับไปทำมาหากินในต่างจังหวัดนะ นะมันเปรียบเหมือนมหาสมุทรลองคิดดูว่ามันมีความใหญ่ความลึก เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ได้ก็ต้องเคี่ยวต้องอะไรต่างๆนะคดีความเยอะงานเยอะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบและคนที่อยากเป็นทนาย นะมีหลายคนบอกอยากเป็นทนายต้องมีบุคลิกอะไรบ้างหนึ่ง ต้องเป็นคนละเอียดรอบคอบ นะครับละเอียดรอบคอบสองเป็นขี้สงสัยนะเป็นคนสงสัยไปหมดอะทำไมเป็นแบบนั้นทำไมแบบนี้แต่อย่าไปสงสัยขี้นะเวลาขี้อย่าสงสัยเดี๋ยวขี้ไม่สุด นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่สงสัยเพราะอาชีพทนายต้องจับพิรุธ นะต้องถามค้านเก่งต้องทำลายน้ำหนัก นะต้องดูด้วยว่าฝั่งตรงข้ามมีอะไรบกพร่องบ้างเป็นสิวเป็นฝ้าขี้กากขึ้นตรงไหนมีช่องว่างอะไรตรงไหนบ้างที่เราจะเจาะ นะทนายที่เก่งนี่ก็ต้องทนายที่ละเอียดรอบคอบ นะข้อต่อไปไหวไหวพริบปฏิภาณโอ้โหนี่เรื่องใหญ่ นะบางคนโง่ซื่อบื้อมึนๆงงๆอันนี้ ไปทำอาชีพ อาชีพทนายต้องพลิ้วไหวต้องเป็นคนที่ลื่นไหลเปรียบเหมือนน้ำนะครับเหมือนน้ำแหมถ้าลองหยิบน้ำมาสักขวดเนี่ยน้ำเนี่ย จะใส่ขวดกลมน้ำมันก็เป็นรูปทรงกลม จะใส่แก้วเหลี่ยมมันก็กลายเป็นเหลี่ยมนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเหมือนน้ำเข้าได้ทุกกระแสบางคนบอกไปเจอผู้ปรึกษาผู้ปรึกษาดุน่าดูเลยดูท่าทางจะเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามอย่าไปคิดอย่างนั้น เราไปพึ่งศาลเราต้องเชื่อว่าศาลยุติธรรมอย่าไปคิดว่าเฮ้ยศาลไม่ยุติธรรมนะ ศาลชอบตะคอกเรานั่นนี่อะไรอย่างอย่าไปคิดอย่างนั้น เราไปศาลไม่ว่าศาลจะนะจะพูดจากับเราดีหรือไม่ดีตะคอกเราหรือไม่ยังไงอย่าไปคิดว่าศาลไม่ให้ความเป็นธรรมนะครับเพราะไปศาลเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นศาล นะถ้าศาลดุเราก็ต้องรู้ว่าทำยังไงถึงไม่ให้โดนด่าโดนอะไรต่างมันต้องมีเทคนิค ต้องดูหน้าดูตาอารมณ์ศาลศาลบางคนก็อาจจะเครียดมาทะเลาะกับเมียมาอะไรต่างเป็นไปได้ นะบาง